วันอาทิตย์นี้ตรงวันเดียวกันกับงานน้าเชี่ยวเราก็ไป2คันฝากทีมงานไปแข่งเป็นตัวแทนไปเพราะเราติดภารกิจอยู่สนามน้าเชี่ยวก็เจอกันที่สนามน้าเชี่ยวนะครับที่
ครับ
พี่ใหม่ทีมงานเรา
ได้มันแน่นอน
ไม่ใช่ขี่ตึงเปี้ยนะ เมาตึงเปี้ย
เมาเปียนะ
<laughs> ผู้สนับสนุนสิงสาราสัตว์เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
ใครชอบสายไหนไปสายนั้นมีแบบมีปีกก็มีนะเป็นหงส์เป็นอะไรอย่างงี้
มาดูซิว่าทำไมลูกพี่เอาวิบากมาปั่นนะสวัสดีครับพี่ วันนี้ทำไมเอาแม่ฟ้ามาปั่น
ครับผม
อย่าบอกว่าเตรียมไปงานนะเชี่ยวคันนี้
ส่วนหนึ่งก็เตรียมไปงานนะเชี่ยวนะครับ
อ๋อ
แต่ว่า หลักเดิมกับยางเดิมของผู้การเมดเบอร์012อะครับกับแม่ฟ้า พอดีมีทัวร์นาเมนต์ที่จะไป ชิงแชมป์ภาคอีสาน ก็เลย ทีมงานจะแวะมารับรถวันนี้แหละ
วันนี้เลยงานน้าเชี่ยวนี่เอาไปกี่คันนะ
งานน้าเชี่ยวสำหรับรถตลาดที่เรา ขี่กันเล่นนะที่อยู่ในคลิปล่าสุดที่ไปจอหอแล้วหรือว่าไปซ้อมที่สนาม PMK กันอ่ะ
ครับ
พาพี่น้องไปร่วมสนุกทั้งแก๊ง แต่รถแข่งที่เป็นรถแข่งสุลต่านของแม่ส้มก็เอาไปเหมือนกันแต่ก็น่าจะไป ร่วมสนุกหรือไปจอดโชว์หรือไปขับร่วมสนุกอย่างเงี้ยครับแต่มันไม่น่าจะได้ลงแข่งขันนะเบื้องต้นประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นรายการที่เน้นเป็นน้องๆมือใหม่ขึ้นมา
ครับ
นะครับเป็นน้องๆมือใหม่ที่ ขับขี่เพราะเราจะให้โอกาส น้องๆที่มีความสามารถเนี่ยขึ้นมาโชว์ฝีไม้ลายมือ นะครับก็ ของแจกเราก็นำไปล่วงหน้าแล้วเมื่อวาน
ของแจกไปเยอะเลยนะ
เยอะเยอะมากมูลค่าก็เกือบหมื่นเลยนะที่เรา
โอ้โห
เมื่อวานรู้สึกจะ ทางทีมงานมาขนแล้วทั้งธงทะเลทั้งของแจกแล้วก็ป้ายไวนิลนะครับ
ครับ
แต่เดี๋ยววันงานจริงๆเราก็อาจจะติดสติ๊กเกอร์แล้วก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับติดไม้ติดมือไปเดี๋ยวดูอีกทีนึง
ใครเห็นเราก็เข้ามาได้เลย
เข้ามาได้
มีของแจกให้แน่นอน
ครับก็ เน้นเป็นกิจกรรมสนุกสนานนะครับสำหรับงานของน้าเชี่ยว
ครับผม
แต่วันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ จะ เก็บความละเอียดเก็บความสมบูรณ์ในย่านของน้ำมันพอดี ล่าสุดที่ไปปาจีนมาที่เราโพสต์นะครับ
ครับ
ไปแข่งกับปาจีนรายการของแบงค์ลัวซิ่งปาจีนนะฮะที่จัดขึ้น ก็สนามค่อนข้างจะทรายค่อนข้างเยอะก็ลูกสูบก็เลยหลวมก็จัดการบิวอัพโอเวอร์ฮอนใหม่ แล้วก็เลยมาว่าจะเก็บ เส้นกราฟแล้วก็ จูนปรับความละเอียดความสมบูรณ์ในการที่ ปริมาณน้ำมันนะ
ครับผม
ให้สมบูรณ์เพราะเดี๋ยวคืนนี้ประมาณ4 ทุ่มทีมงานก็จะเดินทางมาจาก น่าจะกาญจนบุรีแหละครับมาแวะรับรถแล้วก็เดี๋ยวจะไปวิ่งต่อวันอาทิตย์นี้ตรงวันเดียวกันกับงานน้าเชี่ยว
อ๋อ
รถเราก็ไป2 คันฝากทีมงานไปแข่งเป็นตัวแทนไปเพราะเราติดภารกิจอยู่สนามน้าเชี่ยว
ครับ ครับ อ๋อ
ก็เลยวางแผนกันแล้วก็เดี๋ยวผมไปสนามน้าเชี่ยวเจอกันที่พิมายในวันอาทิตย์นะ ก็จะประมาณนี้วันนี้เราก็เลยมาปั่นเก็บทรงกราฟ
ครับผม
ของแม่ฟ้านะครับหลักเดิมคันนี้แล้วก็เดี๋ยวเจ้าของผู้การเมดเข้ามาเก็บ
โอเคฮะ
นะแต่ตัวแม่ส้ม เดี๋ยวเราอัพคลิปให้ดูเพราะว่า ข้อมูลตัวที่เราเอาไปวิ่งมาสนามล่าสุดเดี๋ยวเราจะถอดบล็อกเครื่องนั้นลงเดี๋ยวเอาอีกเครื่องนึงขึ้นเดี๋ยวไปวิ่งงานนะเชี่ยวเพราะว่ามันเป็น มีลายโดดด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวเปลี่ยนข้อมูลเครื่องยนต์หน่อยนึงแต่เดี๋ยวเราอัปเดตให้ดู
ครับผม
ก่อนวันไปนะ
จัดไปฮะ
ยังไงใครอยู่ใกล้ๆหรือ อยู่ในโคราชถ้ามีเวลาที่ พักผ่อนนะเนาะแล้วก็ชอบในสายฝุ่นแล้วก็เผื่ออยากไปทดลองขับขี่ก็ได้ก็เจอกันที่สนามนาเชี่ยวนะครับที่ พิมายนะหน้าแถวเขตลงน้ำตาลพิมายนะถ้าว่างก็มาพบกันได้นะครับผมนะของแจกเพียบบอกเลย
ครับผม จัดไปครับเป็นกำลังใจด้วย
ฝากด้วยอันนี้
ครับผม
เดี๋ยวมีมือชาวบ้านนะครับตึงเปี้ยทีมงานเรา
ได้มันแน่นอน
ไม่ใช่ขี่ตึงเปี้ยนะ เมาตึงเปี้ย
เมาเปียนะ <laughs> เป็นกันไป
ใช่ฮะเพราะว่าเห็นบอกตอนนี้ ผู้สนับสนุนสิงสาราสัตว์เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
ฮะทั้งช้างทั้งเสือทั้งม้าทั้งโอ้
<laughs> ไปครบได้พยศแน่นอน <laughs>
ได้ฮะใครชอบสายไหนไปสายนั้นมีแบบมีปีกก็มีนะเป็นหงส์เป็นอะไรอย่างงี้ โอ้ของแท้
เข้ามาแจมกับเราได้นะ
ได้ครับเข้ามาแจมได้
จัดไปฮะ
<laughs> โอเคครับผม